สวัสดีครับผม วันนี้พาชมบรรยากาศสดๆนะครับ งานลอยกระทง บ้านบึงนะครับ บึงนคร ตำบลบึง อำเภอขวาวสินรินทร์ จังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ชม ซุปเปอร์บิ๊กนันทวันภาพยนตร์นะครับ หน่วย ดี เก้าห้าห้า ครับผม นี่ฉายในวัดนะครับ สักพักก็น่าจะได้ฟังเสียงนะครับ นี่ร้านค้าเยอะเลยนะครับผม แต่ปากทางเข้ามานะครับ ร้านเยอะมากๆครับ อันนี้ลองไลฟ์สดดูนะครับ หลังจากที่ลงคลิปมาน่าจะ สองสาม ปีได้ตั้งแต่โควิดระบาดมานะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ลองไลฟ์ดูนะครับผม ว่าจะมีใครเข้ามาชมไหมนะครับ หลังจากโควิดระบาด สองสาม ปีนะครับ ก็หนังกลางแปลงก็เงียบหายไปนานเลยนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มจะมีงาน ลองไลฟ์สดดูนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ ว่ายังจะมีคนติดตามคนเข้ามาดูไหมนะครับ นี่อยู่ที่บ้านบึงนะครับ บึงนคร ตำบลบ้านบึงนะครับ อำเภอขวาวสินรินทร์ จังหวัดสุรินทร์นะครับ พามาชม หน่วยนันทวันภาพยนตร์นะครับ วันนี้ สักครู่นะครับ ก็อาจจะได้ฟังเสียงนะครับผม วันนี้ก็ติดตั้งเสร็จสมบูรณ์นะครับ รอเวลาบรรเลง ไม่นานก็คงจะได้รับฟังเสียงนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่กำลังเข้ามารับชมบรรยากาศสดๆณตอนนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สอยดาวนะครับฝั่งนี้ นี่ก็มีรถแห่ด้วยครับ มีรถแห่ด้วย อยู่ข้างหลังวัดนะ อยู่ข้างนอกวัดนะครับ รถแห่ อยู่ฝั่งปากทางเข้าวัดนะครับ จะมีรถแห่ แจ้งผลการรับชมด้วยนะครับ ภาพเสียงชัดเจนไหม ผู้ติดตามหมื่นแปดหมื่นเก้านะครับ ยังอยู่กันครบบ่น้อ อันนี้ถ่ายภาพย้อนแสงนะครับ อาจจะดูแบบมืดๆนิดนึงนะครับ ไส้กรอกครับผม แวะมากินไส้กรอกครับ
หาไปดู หาไปดู
ฮัลโหล
อืม
ฮัลโหลสองสามสี่ห้า ฮัลโหลทดสอบสองสามสี่ห้า ฮัลโหล ครับขอสวัสดีครับ พี่น้อง บ้านบึงบ้านบึงนคร ชุมชนตำบลบึง นะครับแล้วก็พี่น้องในเขตบริการของวัดวิวิตวนาราม วัดบ้านบึงของเรานะครับก็ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่งานประเพณีลอยกระทง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่ง ทางคณะเยาวชน บ้านบึงบ้านบึงนครพร้อมทั้ง พี่น้องสาธุชน ทุกๆท่านนะครับในเขตบริเวณเขตบริการของวัดบ้านบึง และก็ ในเขตตำบลบึงนะครับได้มีโอกาสจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับเช่นนี้ปีนี้ก็เช่นเดิมเหมือนเคย นะครับพบกับ ทางทีมงานของน้องๆเยาวชนนะครับซึ่งได้ตระเตรียมการจัดงานมาเป็นเวลานานแสนนาน เเราก็ว่างเว้นไปในช่วงของโควิดนะครับด้วยความเหมาะสม แล้วก็ได้เริ่มมาเมื่อปีที่แล้วและปีนี้ ต่อเนื่องกันมา ขอบคุณไปยังทาง ท่านพ่อค้าแม่ขายนะครับวันนี้ที่มาร่วมสร้างความคลึกครื้นให้กับงานนะครับไม่ว่าจะไปที่ไหนงานที่ไหนนะครับถ้าหากว่าท่านพ่อขาดท่านพ่อค้าแม่ขาย นะครับบริเวณงานก็จะดูเงียบเหงาเพราะฉะนั้น พี่น้องที่มาร่วมในงานค่ำคืนนี้นะครับมาเที่ยวงานค่ำคืนนี้ท่านก็จะได้จับจ่ายใช้สอย นะครับกับร้านค้าร้านขายหลายๆร้านด้วยกันครับค่ำคืนนี้หลังจาก ที่มีข่าวโชคดีเมื่อคืนนี้นะครับได้รับโอนเงินไร่ละพันบาท เข้าบัญชีก็คงจะเบิกกันเรียบร้อยแล้วแหละเมื่อเช้า นะครับไปดูที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม นี่ร้อนเป็นไฟเลยนะครับ <laughs> นะครับในช่วงนี้ก็เสร็จข้าวเสร็จปลากันแล้วนะครับพี่น้องชุมชนบ้านบึงของเรา ตอนนี้ขบวนแห่ นางนพมาศทั้งสองหมู่บ้านนะครับก็ยังอยู่ที่ บริเวณ ถนนกลางหมู่บ้านนะครับกำลังจะเลี้ยวเข้าสู่ทางวัดนะครับตอนนี้เลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับบอกว่าใช้เกียร์สโลว์ตลอดเพราะว่า เอาเลยศาลามานิดหนึ่งแล้วนะครับพี่น้องที่รออยู่ทางวัดตอนนี้บอกเอ๊ะทำไมเขาแห่ถอยหลังหรือว่าแห่เดินหน้า ก็ใช้เกียร์สโลว์ครับ <laughs> ก็อาจจะมาช้านิดหนึ่งอ่า พ่อค้าแม่ขายตอนนี้ก็เตรียมได้เลยนะครับถุงสำหรับกับข้าวที่จะใส่อาหารที่จำหน่ายจ่ายแจกนะครับร้านไหนมีอะไรดีตอนนี้ก็เตรียมที่จะขายได้กันเลยขอบคุณนะครับวันนี้ทางทีมงานนันทวันภาพยนตร์นะครับโดย เสียนิรุตนะครับผู้จัดการใจดีของบ้านบึงของ เรานะครับท่าน มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับบอกว่าอยากมาร่วมงานลอยกระทงก็พอดีพอดีน้องมีวันว่างวันนี้พอดีนะครับ ท่านก็มีงานติดต่อกันหลายคืนเป็นเดือนๆมาเลยทีเดียวนะครับก็พอดีจังหวะว่างนะครับก็ได้มีโอกาสนำทีมงานมาสร้างความบันเทิงให้กับพี่น้องค่ำคืนนี้นะครับชาวบ้านบึงบ้านบึงนคร ครับสำหรับในช่วงนี้นะครับขบวนแห่ ก็ได้เริ่มทยอยเข้ามาสู่บริเวณวัดแล้วนะครับในส่วนของกระบวนแห่นางนพมาศปีนี้ ทางทีมงานเยาวชนนะครับได้จัดรถแห่เพื่อสร้างความคลึกครื้นนะครับให้กับพี่น้องได้ร่วมสนุกสนานกันนะครับก่อนที่จะคืนนี้นะครับก็มาร่วมลอยกระทงกันเช่นเดิมนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยกระทงของเรานะครับของเยาวชนบ้านบึงบ้านบึงนครนี่รางวัลเยอะแยะมากมายนะครับปีนี้นี่เต็มไปหมด ส่วนสนนราคาของกระทงนั้นขออนุญาตประชาสัมพันธ์แจ้งล่วงหน้าก่อนก็แล้วกันนะครับใบละสี่สิบบาทก็ไม่แพงนะครับสี่สิบบาทไม่ถึงครึ่งร้อยเลยนะครับ ร้อยหนึ่งซื้อได้ทั้งสองใบยังมีเหลือซื้อขนมอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาช่วยเป็นกำลังใจช่วยกันอุดหนุนนะครับกิจกรรมกิจการของน้องๆเยาวชนนอกจากบริเวณด้านในวัดนะครับซึ่งมีการจำหน่ายกระทงมีมหรสพมีภาพยนตร์ของนันทวันภาพยนตร์แล้วด้านนอกนะครับซึ่งก็เปิดเป็นประจำก็คือร้านค้าของน้องๆเยาวชนนะครับปีนี้มี วงดนตรีมาร่วม